เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy anti-bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy anti-bac
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายเด่นณรงค์ธรรมา นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยสมาชิกชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์กว่า ห้าร้อย คน เข้ายื่นหนังสือแสดงเจตจำนงยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อร่วมกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์โอกาสนี้สมาชิกชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยและเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อร่วมแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีในการร่วมกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเทิดทูนของปวงชนชาวไทยสำหรับหนังสือที่สมาคมยื่นถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีเนื้อหาว่าหลังจากที่มีกลุ่มคนบางกลุ่มแสดงตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จาบจ้วงและพาดพิงให้เสียหายอย่างต่อเนื่องทำให้ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่รู้สึกไม่สบายใจต่อการกระทำเพราะถือว่าไม่เหมาะสมและไม่บังควรอย่างยิ่งทางสมาคมแสดงจุดยืนเรียกร้องให้ใช้มาตรการทางกฎหมายทางสังคมจิตวิทยาทางระบบสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศในการดำเนินการกับผู้ประสงค์ร้ายมุ่งสั่นคลอนสถาบันหลักของชาติต่อไป
เพลงร่วมกันนะครับเพลงชาตินะครับครูชันขึ้นเลย
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ กลุ่มเพชรบูรณ์ปลดแอกได้มีการจัดชุมนุมพร้อมเปิดเวทีเพื่อขับไล่เผด็จการและรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บริเวณสวนเพชรปุระเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งปรากฏว่ามีประชาชนชาวเพชรบูรณ์และนักเรียนนักศึกษาจำนวนราว ห้าร้อย คนเข้าร่วมซึ่งตัวแทนกลุ่มเพชรบูรณ์ปลดแอกและกลุ่มนักเรียนเพชรบูรณ์มีการอ่านแถลงการเรียกร้องรวมสี่ข้อได้แก่ หนึ่ง ให้พลเอกประยุทธ์ลาออก สอง เปิดการประชุมสภาวิสามัญเพื่อรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน สาม หยุดคุกคามประชาชนและและ สี่ ให้ปล่อยตัวแกนนำผู้ชุมนุมที่ถูกดำเนินคดีโดยไม่มีเงื่อนไข จากนั้นตัวแทนกลุ่มได้สับเปลี่ยนขึ้นปราศัยขณะเดียวกันยังมีการเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมชุมนุมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีซึ่งปรากฏว่ามีนักเรียนลุกขึ้นแสดงความคิดเห็นรวมทั้งตั้งคำถามถึงเรื่องการซื้อเรือดำน้ำมาทำไมและเรื่องการฉีดน้ำสลายการชุมนุมที่ทำเกินกว่าเหตุรวมถึงประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่สืบทอดอำนาจเผด็จการจากนั้นในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาทางกลุ่มผู้ชุมนุมมีการเคารพธงชาติและชูสัญลักษณ์สามนิ้วพร้อมร่วมกันตะโกนเผด็จการจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีการชุมนุมจึงยุติลง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับที่สนามกีฬาโรงเรียนเสรีศึกษาอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์คณะครูผู้บริหารได้มีการจัดกิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียนขึ้นโดยมีนายประวิตร ฉัตรศรีสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลชนแดนเป็นประธานเปิดงานดร.ชราวัลย์ประเสริฐผลผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนเสรีศึกษามอบของที่ระลึกมีนักเรียนคณะครูอาจารย์พร้อมด้วยผู้ปกครองและผู้มีเกียรติร่วมงานกว่า สามพันห้าร้อย คนหลังพิธีเปิดเสร็จสิ้นมีการแสดงจินตลีลาเพลงปลุกใจให้รู้รักสามัคคีการเสียสละของผู้นำประเทศที่ปกป้องเอกราชให้กับประเทศอยู่ยั่งยืนกีฬาสีโรงเรียนเสรีศึกษานั้นจัดขึ้นทั้งหมดสองวันคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีกีฬาที่แข่งขันคือฟุตบอลวอลเลย์บอลฟุตซอลเปตองตะกร้อแชร์บอลปิงปองกรีฑาและการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์รวมถึงกองเชียร์ตั้งแต่ในระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หกและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกโดยแบ่งออกเป็นหกสีได้แก่สีม่วงสีแสดสีฟ้าสีชมพูสีเขียวและสีเหลืองทางนี้ดร.ชราวัลย์ประเสริฐผลผู้บริหารของโรงเรียนได้บอกว่าได้มอบนโยบายให้จัดอย่างยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการมอบเป็นของขวัญให้กับนักเรียนที่หยุดเรียนไปนานได้ออกกำลังกายภายในโรงเรียนกันอย่างเต็มความสามารถ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมชั้นหนึ่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทางการศึกษา ทั้งในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการและนอกกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วมเป็นอนุกรรมการอาทิสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ทั้งสามเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสี่สิบสำนักงานกศนจังหวัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดซึ่งการประชุมในวันนี้มีดร.ธวัช กงเติมผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานนายสมบูรณ์เกียรติบัณฑิตรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งร่วมเป็นอนุกรรมการที่ประชุมได้รับทราบเรื่องการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการและได้มีการเสนอเพื่อทราบเกี่ยวกับความเป็นมาของรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและหลักเกณฑ์วิธีการสรรหาและวิธีการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานโดยรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการคัดเลือกผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีซึ่งมีผู้เสนอชื่อและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นมาแล้วจำนวนเจ็ดคนจากนั้นที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาในการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินโดยมีเป้าหมายสำคัญคือให้ได้บุคคลที่มีความเหมาะสมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำหรับความเป็นมาของรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนั้นสืบเนื่องจากในวโรกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงเจริญพระชนมายุครบหกสิบพรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานเลขาธิการคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการร่วมกับผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษาได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตจัดตั้งรางวัลระดับนานาชาติเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระปรีชาสามารถด้านการศึกษาที่ทรงอุทิศพระองค์เพื่อส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในระดับต่างๆมาโดยตลอดโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตตั้งพระนามรางวัลว่ารางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและมีพระราชานุญาตให้จัดตั้งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเพื่อเป็นองค์กรหลักในการวางแผนดำเนินงานและพิจารณาครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์สร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษาในประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่บรูไนดารุสลามอินโดนีเซียกัมพูชาลาวมาเลเซียพม่าฟิลิปปินส์สิงคโปร์ติมอร์เลสเตเวียดนามและไทยรวมสิบเอ็ดประเทศประเทศละหนึ่งรางวัลดำเนินการคัดเลือกทุกสองปีซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมามูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้มีการจัดพิธีพระราชทานรางวัลแล้วสามครั้งคือเมื่อวันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับประเทศไทยมีผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีของประเทศไทยแล้วสามครั้งที่ผ่านมาดังนี้ ครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายเฉลิมพร พงษ์ธีรวรรณ ครูโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายจิรัตน์แจ่มสว่าง ครูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย นนทบุรี จังหวัดนนทบุรี และครั้งที่สามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายสุเทพเท่งประกิต ครูโรงเรียนบ้านคลองน้ำใส จังหวัดยะลาอันหนึ่ง ครูผู้ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีมีจำนวนหนึ่งรางวัล คือครูผู้มีคะแนนสูงสุด รางวัลที่ได้รับคือเหรียญทอง รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เข็มเชิดชูเกียรติทองคำพระราชทาน โล่ประกาศเกียรติคุณและเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ ส่วนรางวัลคุณากรจำนวนสองรางวัลได้แก่ครูผู้มีคะแนนลำดับที่สองและสาม รางวัลที่ได้รับคือเหรียญเงิน มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เข็มเชิดชูเกียรติพระราชทานและเกียรติบัตรรางวัลครูยิ่งคุณจำนวน สิบเจ็ด รางวัล ได้แก่ครูผู้มีคะแนนลำดับที่ สี่ถึงยี่สิบ รางวัลที่ได้รับคือเหรียญทองแดง มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เข็มเชิดชูเกียรติพระราชทานและเกียรติบัตร สำหรับผู้ที่รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการในระดับจังหวัด คณะกรรมการส่วนกลางและการตัดสินจากคณะกรรมการ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จะได้รับรางวัลครูขวัญสิทธิ์ โดยรางวัลที่ได้รับประกอบด้วยเข็มเชิดชูเกียรติพระราชทานและเกียรติบัตร ทั้งนี้สำหรับคุณครูในจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ได้มีการเสนอชื่อและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติในเบื้องต้นแล้วจำนวน เจ็ด คนได้แก่ นางกุมารีทับทิมล่า ครูชำนาญการโรงเรียนหนองไผ่ โดยสถานศึกษาโรงเรียนหนองไผ่เป็นผู้เสนอ นางศศิธร คดสุด ครูชำนาญการพิเศษ โดยนายวสันต์เกษามูลศิษย์เก่า โรงเรียนท่าด้วงพิทยาคมเป็นผู้เสนอ นางชโลธร กีรติศักกุล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมืองราชวิทยาคม โดยสถานศึกษา โรงเรียนเมืองราชวิทยาคมเป็นผู้เสนอ นายแดนชัยสิงห์สนิท ครูชำนาญการพิเศษ โดยนางสาวการธิดาจีบแก้วศิษย์เก่า โรงเรียนหนองไผ่เป็นผู้เสนอ นางนงเยาวนาพิมพ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเนินมิตรภาพที่ สี่สิบเจ็ด โดยโรงเรียนบ้านเนินมิตรภาพที่ สี่สิบเจ็ด เป็นผู้เสนอ นางรัชยาชัวตระกูล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังลึก โดยสถานศึกษาโรงเรียนบ้านวังลึกเป็นผู้เสนอ และนางสาวนวพรกะกุคำ ครูชำนาญการพิเศษ โดยนางสาวรัฐวดีศรีบุญศิษย์เก่า โรงเรียนดงขวางเป็นผู้เสนอ โดยกำหนดให้ข้าราชการทั้ง เจ็ด คน และผู้เสนอแสดงหลักฐานและนำเสนอในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องต่อหน้าคณะกรรมการ ณ ห้องประชุมมะขามหวาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งในวันอังคารที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาต่อไป
เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy anti-bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy anti-bac
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์มีรถมือสองคุณภาพเยี่ยมราคาคุ้มค่ามีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อสภาพสวยๆพร้อมรับประกันทุกคันรับประกันทุกชิ้นส่วนเครื่องยนต์ หนึ่งพัน กิโลเมตรหรือ หนึ่ง เดือนออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาค่าแรงฟรีตลอดชีพสะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่หมู่ สิบสาม บ้านใหม่สาลิกา ตำบลสระกวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่สหกรณ์รักศรีเทพจำกัด ที่นั่นมีการปลูกผักปลอดสารเคมี เพื่อส่งจำหน่ายไปยังห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ สร้างรายได้ให้แก่สมาชิก เกิดความสุขในชุมชน เชิญคุณผู้ชมทุกท่านไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม สหกรณ์รักศรีเทพจำกัด สหกรณ์แห่งนี้มีสมาชิกเป็นชาวบ้านในชุมชน รวมกลุ่มกันปลูกผักปลอดสารเคมี โดยสินค้าของกลุ่มมีคุณภาพส่งขายให้กับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่มสหกรณ์รักสีเทพค่ะ ก็หลักๆ พวกเราก็จะเป็นเกษตรกรนะคะ แล้วก็ช่วยกันดูแลกลุ่มผลัดกันมาเป็นคณะกรรมการ ช่วยกันดำเนินขับเคลื่อนกลุ่ม กลุ่มรักสีเทพในสมัยก่อนจนมาเป็นสหกรณ์รักสีเทพในปัจจุบันนี้ค่ะ ก็คือเริ่มต้นเลย กลุ่มรักสีเทพเนี่ยเกิดมาจากการรวมตัวของเกษตรกรค่ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีที่ ท่านช่วยสนับสนุนจนมาเป็นสหกรณ์รักสีเทพในปัจจุบันนี้ก็คือท่าน รองไกรสอนรองผู้ว่าไกรสอนกองฉลาด สมัยก่อนท่านมาเป็นรองผู้ว่าที่นี่ค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ท่านไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์อยู่ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือท่านนายอำเภอประกรณ์ตั้งใจตรงค่ะ ซึ่งณช่วงที่เราดำเนินการก่อตั้ง กลุ่มรักสีเทพเนี่ยท่านก็เป็น ท่านนายอำเภออยู่อยู่ที่อำเภอศรีเทพค่ะ ปัจจุบันก็ท่านย้ายไปเป็นนายอำเภอที่อำเภอวิเชียรบุรีค่ะ ทั้งสองท่านนี่ช่วยกันร่วมผลักดันกลุ่มเกษตรกรกลุ่มเล็กๆของพวกเราอะค่ะ ให้ มีการรวมตัวกันเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ จัดอบรมเกี่ยวกับการทำแปลงเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ช่วยในเรื่องการ เชื่อมโยงหาตลาด Modern Trade ที่เราส่งผลผลิตอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะก็เริ่มต้นมาจากที่ท่านได้มีโครงการ Green Market เข้ามาช่วยเหลือเราค่ะ และท่านนายอำเภอคนปัจจุบันนะคะ นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนะคะท่านได้เข้ามาช่วยเรื่องการจัดอบรมเรื่องการทำปุ๋ยอินทรีย์ไว้ใช้เองในแปลงผลิตของเราอะค่ะแล้วก็ได้ประสานงาน เกี่ยวกับเรื่องการต่ออายุใบรับรองผลผลิตของเกษตรกรค่ะ และอีกท่านหนึ่งที่ ขาดไม่ได้เลยค่ะคือท่านประธานสหกรณ์คนปัจจุบันของเราค่ะท่านกำนันประจวบนาคเทียนค่ะท่านได้เป็นผู้ที่ร่วมก่อตั้งกลุ่มมาตั้งแต่เริ่มต้นจนมาเป็นสหกรณ์ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรานะคะก็มีที่เราส่งอยู่ตอนนี้ก็จะมีข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดเทียน มะเขือเทศราชินี มะเขือเปราะ กระเจี๊ยบ พริกขี้หนูเขียว แล้วก็พริกพื้นเมืองแล้วก็มีชมพู่ค่ะค่ะตอนนี้ค่ะชมพู่นี่ก็จะเป็นตามฤดูกาลนะคะผลไม้ตามถ้าถึงหน้าชมพู่อย่างเงี้ยเราก็จะมีชมพู่ออกจำหน่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของการบริหารงานนะครับของสหกรณ์เราเนี่ย เดิมทีเลยเนี่ยเกษตรกรเนี่ยก็จะ ทำเกี่ยวกับพวกการเกษตรในเชิงเดี่ยวซะส่วนมากนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ ส่งเสริมให้มีการทำพืชผัก เพื่อส่งให้กับตลาดเนี่ยเพิ่มมากขึ้น โดยเรา แบ่งในเรื่องของการทำงานเนี่ยเป็นตั้งแต่ในเรื่องของการ ผลิตต้นน้ำต้นน้ำก็เริ่มตั้งแต่การเพาะกล้า แล้วก็ในเรื่องของกลางน้ำเนี่ยก็คือในเรื่องของการรวบรวมผลผลิตที่สหกรณ์เนี่ย ได้วางระบบมีตั้งแต่ผู้จัดการมีตั้งแต่พนักงานนะครับ รวมถึงการขนส่งด้วยแล้วก็ปลายน้ำเนี่ย ทางสหกรณ์นอกจากจะมีผลผลิตเนี่ยส่งให้กับทาง ท็อปแล้วเนี่ยยัง มองในเรื่องของตลาดต่างประเทศซึ่งตอนนี้ทางบริษัทประชารัฐเนี่ยก็ได้แนะนำในเรื่องของการตลาดตรงนี้ให้กับสหกรณ์ อีกด้วยครับ
ค่ะสำหรับสหกรณ์รักสีเทพเรานะคะ มีหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนและผลักดัน โดยเฉพาะบริษัทประชารัฐสามัคคีจำกัด และพัฒนาชุมชน รวมทั้งหน่วยงานของเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด สหกรณ์จังหวัดนะคะ หน่วยงานภาค ภาคท้องถิ่นนะคะ ก็คือทาง องค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆ สนับสนุนในเรื่องของการ จำหน่ายสินค้านะคะ รวมทั้งสาธารณสุข ในการตรวจสารนะคะของผลผลิตที่เรารวบรวมมาเพื่อนะคะทำการคัดบรรจุและนำส่งตลาดท็อปและตลาดทั่วไปนะคะ
ช่องทางการจัดจำหน่ายผลผลิตของเราก็คือตอนนี้เรามีจุดวางจำหน่ายที่ Tops Supermarket นะคะ เป็นบางสาขาค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดอยู่ใกล้กับ Tops Supermarket นะคะ ก็ลองเข้าไปเลือกซื้อผลผลิตของสหกรณ์รักสีเทพเราได้นะคะ ในแบรนด์สีเทพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับสหกรณ์รักสีเทพเรานะคะ มีสำนักงานตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งหมู่ที่สิบสามตำบลสะกวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ห้า แปด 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 สาม สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด หรือติดต่อทางเพจ เฟซบุ๊ก นะคะชื่อว่ารักสีเทพค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชม ฟังแล้วหลายๆท่านคงจะเห็นถึงความสำเร็จของสหกรณ์รักสีเทพ ที่มาจากความสามัคคีในหมู่คณะ และการใส่ใจขั้นตอนการผลิตสินค้าจนถึงมือผู้บริโภค อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ทั้งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่งเสริมด้านองค์ความรู้ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีเพชรบูรณ์ ส่งเสริมเรื่องการตลาด และหากท่านใดสนใจศึกษาดูงานที่สหกรณ์รักสีเทพจำกัด สามารถเดินทางมาได้ที่ หมู่ สิบสาม บ้านใหม่สาลิกา ตำบลสระกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือติดตามได้ที่เพจรักสีเทพจำกัดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สะอาดปลอดภัยด้วยใจถึงคุณ